กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาในช่วงค่ำๆนะฮะกับคันนี้นะครับต้องขอข้าม คัน Land Rover ไปก่อนนะครับคัน Land Rover รอติดโลโก้อยู่นะครับจะได้โชว์ความสวยงามทีเดียวเลยแต่ว่าตอนนี้นะครับ มาถึงคิวของ Mercedes-Benz GLC 250 สีดำก่อนนะฮะสำหรับคันนี้ก็ไม่ง่ายนะจะบอกว่าตอนขัดเนี่ยขัดค่อนข้างยากเลยทีเดียวมีความแข็งระดับหนึ่งเพราะว่าท่านเจ้าของเนี่ยตอนที่ออกรถมาทางศูนย์น่ะเคลือบมาให้แล้ว1ครั้งนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับคือเหตุผลที่ เคลือบแก้วแล้วดียังไง ผมสามารถบอกได้เลยว่าเคลือบแก้วดีๆทำให้สีมีความแข็งมากผมอ่ะขัดสีรถนะครับรถใหม่ GLC ตัวใหม่ตัวเก่าแต่ว่าตัวเนี้ย คือตัวเก่าทั้งหลายอย่างทุกหลายแหล่สีดำเนี่ยครับจะนิ่มมาก ขัดแล้วก็ไม่จบสักทีนะครับ แต่นิดแต่หน่อยเป็นรอยคันนี้ขัดไม่ลงนะครับจะบอกว่าสีเนี่ยที่เกิดจากการเคลือบแก้วมาในครั้งแรกเนี่ย ทำให้การขัดครั้งนี้นะครับ มีประสิทธิผลที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวจะบอกว่าขัดไม่ลงนะครับแต่ว่าขัดลงแล้วไม่มีการยืดเกิดขึ้นให้เห็นเลยการเคลือบแก้ว ในครั้งแรกนี่วันนี้เพิ่งเบอร์แรกนะครับที่อบอินฟราเรดให้ดูวันนี้นะฮะ โหดีเยี่ยมมากจะบอกว่าผมเลยอบให้ได้2รอบพรุ่งนี้มาทำอีกรอบหนึ่งแล้วส่งรถภายในพรุ่งนี้ สำเร็จ1คันต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากที่เข้าใจนะครับวันนี้ผมโทรแจ้งลูกค้าแล้วว่า คันนี้นะครับต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าสีแข็งจริงๆเราเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะเที่ยงเนี่ยบ่ายๆจนถึงเย็นน่ะเสร็จไปครึ่งคันหนึ่งสำหรับการขัด นะครับขัดเร็วกว่านี้ก็อันตรายขัดช้ากว่านี้ก็ไม่เสร็จสักทีนะครับมาเพิ่งได้เคลือบเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้เองนะครับเพราะว่าสีมีความแข็ง ระดับหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าขัดแทบไม่ลงจากการเคลือบแก้วในครั้งแรกนะครับอันนี้มาเคลือบแก้วกับทางเรา RPM Auto Detailing ก็ไม่เสียความรู้สึกเลยทีเดียวคือความเงาความใสนี่โหแข็งจริงๆสำหรับรถคันนี้ใครทำให้เป็นรอยได้นี่ไม่ธรรมดาแต่สีดำก็บอกไว้แล้วนะครับว่าเป็นรอยง่ายแล้วท่านลูกค้าก็มีความใส่ใจมากๆทีเดียวนี่ผมเปิดไฟนีออนเพิ่มช่วยหลอดหนึ่งเพื่อให้เห็นความเงางามนะฮะตอนเคลือบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเห็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับมาอยู่ขั้นตอนการอบอินฟราเรดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอบเคลือบอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็อบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยวันนี้ Mickey RPM Auto Detailing ขอลาออกไปจากห้องนี้ก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆห้องนี้ร้อนมากๆนะฮะตอนนี้นะฮะวันนี้ Mickey RPM Auto Detailing สวัสดีครับ